นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
นาเลิกจะขออะไรไป ท่านสสอนันต์ท่านรองอุดมศักดิ์สจจุลินทร์ท่านดูแลให้ตลอด ไม่ว่าเดือดร้อนอะไรต่างๆที่นาเลิกได้ขอไปเนี่ยท่านลงมาดูพื้นที่ตลอดนะครับอย่างท่านสสอนันต์เนี่ยล่าสุดท่านบอกว่านายก ทางเส้นไหน ที่เป็นทางหลวงชนบทหรืออะไรก็แต่ให้เร่งทำขึ้นมา ผมก็เร่งได้ทำให้เสนอขึ้นไปนะครับ ทางท่านสสได้ติดตามตลอดของนาเลิกนี่แหละครับคือทีมงานคุณภาพ ทั้งท้องถิ่น ท้องที่ทางผู้กำนันอนุชาเนี่ยผมได้คุยกันตลอด เราทำงานกันเป็นทีมเราดูแลบ้านเราให้เจริญก้าวหน้าดูแลพ่อแม่พี่น้องตำบลเราให้กินดีอยู่ดีนี่คือความตั้งจิตตั้งใจทำของพวกเรานะครับก็ วันนี้ก็เห็นทุกท่านมีความสุขผมก็ดีใจครับก็สุดท้ายนี้ผมก็ขออาราธนาพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์หลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถือนะครับจงดลประทานพรให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีหน้าที่การงานที่เจริญเติบโต คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ นะครับ
คุณนายก ที่มาแจกข้าวสาร นายกนบอะใจดีนะแล้วก็มีส อบต ก็ใจดี รองก็ดีแล้วก็ อะไรสส ก็มาด้วยสจก็มาด้วย แล้วก็ใครรองนายกอบจ เจริญศักดิ์ อุดมศักดิ์เจริญวุฒิก็มาแจกข้าวดีมากๆเลยโครงการเนี้ยให้ทำไว้บ่อยๆให้ทำไว้ทุกปีนะ คนยากไร้เขาจะได้มีข้าวกิน
กิจกรรมอย่างเงี้ยทุกๆปีเพราะผู้สูงอายุเขาต้องรออยู่แล้ว ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณอบตขอบคุณนายก ที่แจกข้าวให้กับพี่น้องชาวมุสลิมทุกๆท่านเลยขอบคุณมาก
ก็ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกท่านนะครับอบตนาเริกขอบคุณร้านค้านะครับร้านค้าหลายๆร้านนะครับจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยและสมาชิกทุกท่านนะครับงานวันนี้สำเร็จไปได้ก็เพราะทุกท่านครับขอเสียงตบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขท่านนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณครับ